สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดรวรนุช วงค์เจริญ พยาบาลวิชาชีพ โรงพยาบาลปงจังหวัดพะเยา ก็จะมาพูดคุยคุยถึงที่มาและกระบวนการสร้างนวัตกรรม Save IV Line ด้วยตัวเองเป็นพยาบาลวิชาชีพที่ต้องดูแลผู้ป่วย โดยเฉพาะในผู้ป่วยเด็ก ที่ต้อง on ปลั๊กหรือ ไอ วี จะมีความยุ่งยากในการดูแลมากกว่าผู้ใหญ่ และปัญหาสำคัญคือเรื่องของการลื่นหลุด ที่ผ่านมาก็มีหลาย ๆ นวัตกรรมที่สร้างขึ้นมาเพื่อช่วยดามมือเด็ก แต่ก็จะพบปัญหาเรื่องของความยืดหยุ่นบ้าง การความยากง่ายในการความสะอาดบ้าง การระบายความร้อนเหมือนได้การเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม จึงเป็นที่มาของการสร้างนวัตกรรม Save IV Line ขึ้นมาเพื่อเป็นอุปกรณ์ในการผูกยึดปลั๊กหรือ ไอ วี ในผู้ป่วยเด็ก ซึ่งก็เป็นการวิจัยและพัฒนากลุ่มตัวอย่างเป็นผู้ป่วยเด็กอายุ ศูนย์ถึงหก ปีที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลปง ประเมินผลการใช้นวัตกรรมจากการใช้งานจริง โดยแบ่งกลุ่มตัวอย่างเป็นสองกลุ่มคือกลุ่มควบคุมกับกลุ่มทดลอง ใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ และการมีส่วนร่วมของทีมพยาบาล ในการปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยก็คือเรื่องของแบบบันทึกอัตราการเลื่อนหลุด แบบบันทึกระยะเวลาและการเตรียมอุปกรณ์ และการผูกยึดในผู้ป่วยเด็ก แล้วก็แบบสอบถามปลายเปิดเกี่ยวกับความพึงพอใจของพยาบาลวิชาชีพ ผู้ปกครอง และก็ข้อเสนอแนะในการปรับปรุงพฤติกรรมในเรื่องของการปรับปรุงนวัตกรรม กระบวนการพัฒนานวัตกรรมทั้งหมดมีอยู่จำนวนสี่รุ่น ซึ่งก็จะพัฒนาจากข้อด้อยในแต่ละรุ่นเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น นวัตกรรมรุ่นแรกเนี่ยเราก็ใช้กล่อง ไอ วี ซึ่งกล่อง ไอ วี เนี่ยจะมีความแข็งและความเหนียวมาก เพราะนั้นเราก็จะเอามาพันด้วยผ้าก๊อซแล้วใช้ดามมือเด็ก แต่ว่าในนวัตกรรมรุ่นแรกเนี่ยปัญหาก็คือมันยังมีการเลื่อนหลุดบ่อย แล้วก็ในเรื่องของสิ้นเปลืองทั้งวัสดุอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นก๊อซหรือว่าพลาสเตอร์ต่างๆ ซึ่งใช้แล้วทิ้ง และก็ยากต่อการแกะ เพื่อที่จะประเมินตำแหน่ง ไอ วี ว่ามีการติดเชื้อมี phlebitis ไหม และก็บางครั้งเนี่ยเกิดการเลื่อนหลุดขณะที่เราเปลี่ยนอุปกรณ์ผูกยึด และก็ใช้เวลาในการผูกยึดนาน ต่อมาแล้วก็นวัตกรรมรุ่นที่สองเนี่ยก็มีการพัฒนาขึ้น โดยที่เราพบว่าที่โรงพยาบาลเรามีผ้าเหลือใช้อยู่ที่ไม่ได้ใช้ เราจึงเอาผ้าเหลือใช้มาปัดเป็นตัดเป็นผ้าผืนสี่เหลี่ยม แล้วก็มีช่องสำหรับใส่กล่องกระดาษ แล้วก็มีแถบหนามเตยติด ด้วยระยะแรกที่เราทำเป็นผ้าผืนเดียวเนี่ย มันไม่มีตัวล็อก เมื่อมีตัวล็อกก็คือเกิดการเลื่อนหลุดง่าย เพราะนั้นประสิทธิประสิทธิผลของรุ่นแรกเนี่ยจึงไม่ดีเท่าที่ควร เราจึงมาพัฒนาเป็นรุ่นที่สาม เราตัดปลายผ้าเป็นสองแฉกเป็นรูปตัวยูแล้วติดแถบหนามเตย แต่ว่ารุ่นที่สามเนี่ยเราติดในแนวตรง พอติดในแนวตรงแล้วเนี่ย มันก็สามารถที่จะล็อกได้ในระดับหนึ่งแต่ว่ามันยังเกิดปัญหาในการเลื่อนหลุดบ่อยอยู่ เราจึงพัฒนามาเป็นรุ่นที่สี่ซึ่งรุ่นที่สี่ลักษณะทั่วไปเนี่ยเหมือนกับรุ่นที่สามแต่ว่าลักษณะการติดแถบหนามเตยเนี่ยเราจะใช้เป็นแบบไขว้เพราะฉะนั้นเวลาเราไปติดกับผู้ป่วยเราก็ติดแบบไขว้เหมือนกันซึ่ง จะทำให้มันล็อกบริเวณนิ้วหัวแม่มือของเด็ก ดังนั้นนวัตกรรมรุ่นที่สี่เนี่ยจึงสามารถป้องกันการเลื่อนหลุดได้ ดีกว่าทุกรุ่นที่ผ่านมา แต่ในการใช้นวัตกรรม IV Line เนี่ยจะต้องมีข้อในปฏิบัติในการใช้ก็คือต้องมีการกำหนดว่าจะต้องมีการเปลี่ยนผ้าผูกยึดเวรละหนึ่งครั้งในเวรเช้าหรือเปลี่ยนทุกครั้งที่ผ้าผูกยึดเปียกชื้นหรือสกปรกเพื่อป้องกันการเกิดการติดเชื้อต่างๆซึ่งผลการวิจัยจากการประเมินระหว่างกลุ่มควบคุมกับกลุ่มทดลองในเรื่องของการเลื่อนหลุดพบว่า กลุ่มควบคุมมีอัตราการเลื่อนหลุดอยู่ที่ หกสิบสองจุดห้า กลุ่มทดลองมีอัตราหลุดอยู่ที่ สิบหกจุดหกเจ็ด ระยะเวลาการผูกยึดกลุ่มควบคุมอยู่ที่สามนาทีกลุ่มทดลองอยู่ที่สี่สิบห้าวินาที เรื่องของ ว่าค่าวัสดุอุปกรณ์ต่างๆในการแทงน้ำน้ำ ไอ วี แต่ละครั้งเราใช้งบประมาณที่ ยี่สิบ สี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทแต่นวัตกรรม Save IV Line อยู่ที่ราคาอยู่ที่ ยี่สิบ บาทต่อชิ้นและก็สามารถนำมาใช้ซ้ำได้พยาบาลวิชาชีพและผู้ปกครองก็มีความพึงพอใจในการใช้นวัตกรรม ซึ่งลักษณะนวัตกรรม Save IV Line เราพัฒนาขึ้นเพื่อที่จะสะดวกในการใช้งานเน้นความปลอดภัยของผู้ป่วยเป็นหลักเป็นอุปกรณ์ที่สามารถนำมาใช้ซ้ำได้คำนึงถึงการใช้ประโยชน์จากสิ่งเหลือใช้และการนำขยะของโรงพยาบาลมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการดูแลผู้ป่วยซึ่งข้อดีของนวัตกรรมก็คือสะดวกในการใช้งานซักทำความสะอาดง่ายทำจากผ้าและกระดาษนุ่มไม่ระคายเคือง ไม่อับชื้นสามารถเปลี่ยนได้ง่ายบ่อยครั้งตามความจำเป็น ใช้เวลาการผูกยึดน้อย ง่ายต่อการแกะเพื่อที่จะประเมินบริเวณที่แทง ไอ วี ว่ามีการเกิดการติดเชื้อหรือเกิดการอักเสบหรือไม่ลดค่าวัสดุอุปกรณ์ในการแทงน้ำเกลือและเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมซึ่งนวัตกรรมตัวนี้เนี่ยเป็นนวัตกรรมที่สร้างขึ้นมาเพื่อมุ่งแก้ไขปัญหาหน้างานเป็นหลัก เพื่อพัฒนาคุณภาพของการดูแลผู้ป่วยให้ดีขึ้นและก็สามารถนำไปใช้จริงได้ผู้ป่วย หอผู้ป่วยโรงพยาบาลอื่นสามารถนำไปเป็นแบบอย่างในการผลิตด้วยมีต้นทุนในการผลิตต่ำผลิตจากวัสดุหาง่ายวัสดุเหลือใช้ในหน่วยงานและมีราคาถูกตัดเย็บง่าย ขอบคุณค่ะ